ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 10 ตุลาคม 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ราคาทองคำรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุย ในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆเนาะ อ่ะมาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราครับก็ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงของสัปดาห์ที่3 2ใช่ไหมสัปดาห์ที่2ละ ภาพเดือนในส่วนของภาพเดือนได้เห็นการมาทดสอบครับบริเวณ W2 นะครับและถูกขายกลับมาใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าโดยภาพของเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยในเดือนตุลานะครับให้น้ำหนักกันเอาไว้ก็คือ sideway ถูกไหมถึง downtrend ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใครที่ buy กันอยู่ระวังสักนิดหนึ่ง นะครับ คือผมยังไม่รู้ว่าราคาจะพลิกกลับมาเหมือนตอน สิงหาเลยหรือไม่สิ่งที่รออยู่ก็คือตัวนี้เพราะฉะนั้นภาพเดิมอาจจะเกิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้คือการ ขึ้นมาทดสอบครับ นะลักษณะคล้ายๆกันขึ้นมาทดสอบครับและอาจจะพลิก ปิดแดงเลยก็ได้นี่คือสิ่งที่จะต้องระวังแต่เอาอย่างน้อยผมให้น้ำหนักคืออะไรคือ sideway นะครับอาจจะมีการปิดในลักษณะที่ body เหลือเล็กๆนะครับมี body เหลือเล็กๆแต่หางอาจจะยาวอันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นภาพรวมของเดือนนี้เดือนตุลา ให้เล่นในธีมนี้คือสิ่งที่เราคุยกันตั้งแต่บทวิเคราะห์ เดือนแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์ระดับเดือนนะครับไปติดตามดูได้นะครับที่สัปดาห์แรก ของเดือนตุลานะครับวันเสาร์สัปดาห์แรก เราจะอัปเดตบทวิเคราะห์ภาพเดือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้อัปเดตภาพนี้ไปแล้วซึ่งตอนนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่2อย่างที่ผมบอกว่าสัปดาห์แรกเราให้น้ำหนักคือการปิดบวก สัปดาห์ที่2และ3เนี่ยคาดว่าจะเป็นช่วงที่จะไซด์เวย์ นะครับและมีโอกาสทิ้งตัวกลับลงมาในช่วงสัปดาห์ที่4หรือช่วงสัปดาห์สุดท้าย นะก็คือเอาง่ายๆว่าครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงพักฐานขึ้นอีกครึ่งเดือนหลังเป็นการปรับ ลงมาแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับคิดว่าราคาเปิดและราคาปิดจะไม่ได้ทิ้งกันมากนักนั่นคือนัยยะของการที่ผมบอกว่าเดือนนี้มีโอกาสปิดลักษณะของการไซด์เวย์ นะครับเป็นอย่างน้อยคือเป็นอย่างน้อยนั่นหมายถึงว่าสัปดาห์ที่4อาจจะเป็นการทิ้งลงมาเลยได้หรือไม่ ได้อันนี้ต้องติดตามกันต่อ นะซึ่งเราได้เห็นจริงๆเนี่ยในสัปดาห์แรกที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการปิดบวก นะครับแต่เป็นการปิดบวกในลักษณะที่ทิ้งห่างด้วย นี่คือสิ่งที่น่าติดตาม นั่นหมายความว่าอาจจะมาไวกว่าที่คิดก็ได้คือสัปดาห์แรกทิ้งห่างสัปดาห์2อาจจะนะครับเซอร์บัตทิ้งห่างอีกครั้งแล้วสัปดาห์3และ4ทุบเลยแบบนี้ก็ได้ ภาพอาจจะเปลี่ยนไปแบบนี้ก็ได้เพราะนั้นต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับนัยยะสำคัญการทดสอบบริเวณนี้บริเวณแนวต้านนี้ครับคือ W2 ของเรานั่นเอง นะครับถ้าเทียบระดับราคานะครับผมให้แม็กไว้อยู่ที่1740ถึง1750แถวนี้ให้ระวังและยังมองนะครับว่าอาจจะมีโอกาสสะบัดขึ้นมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์2ด้วยนะเพราะฉะนั้นขาช็อตต้องบอกว่าถ้าดูจังหวะให้ดีให้ระวังการสะบัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขาบายถ้าสมมุติเห็นการสะบัดขึ้นมาและยังไม่หลุดในส่วน1740 1750ก็อย่าเพิ่งรีบดีใจ ว่าจะขึ้นเพราะมันอาจจะเป็นการเปิดไฟล่อเม่า เหมือนสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ นั่นคือสิ่งที่เราย้ำที่เราเตือนกันอยู่ตั้งแต่ช่วงที่ราคาวิ่งขึ้นมาในช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าให้ระวังการเปิดไฟล่อเม่าไว้ให้ดีแล้วเดี๋ยวจะไปติดดอยกันอยู่ข้างบนเสียอีกเพราะยังไม่ถึงจุดเปลี่ยนของการเป็นขาขึ้น การจะกลับเป็นขาขึ้นนะครับอย่างน้อยราคาจะต้องกลับมายืน MN 1 ครับในส่วนชื่อเทรนด์พวกนี้ W2 MN1 หรือใดๆก็ตามที่ผมจะพูดถึงชื่อเทรนด์ ใครที่มารับชมกัน วันนี้ครั้งแรกนะครับหรือยังไม่ได้รับชมในส่วนของบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ไปตามดูกันก่อนเพราะผมได้อธิบายในเรื่องของชื่อเทรนด์ต่างๆเอาไว้ และมีนัยยะสำคัญที่จะต้องติดตามด้วย นะครับถือว่าเป็นการจูนกันทุกๆสัปดาห์ครับ ให้ได้คุยในภาษาเดียวกัน นะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะดูแล้วก็เอ๊ะมันคืออะไร MN1 คืออะไร W2 แล้วจะงงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคุยภาษาเดียวกันแล้วเราพูดถึงชื่อเทรนด์เหล่านี้เราก็จะ นึกภาพออกว่าเรากำลังตามอะไรกันอยู่ในแต่ละจังหวะเพราะฉะนั้นในส่วนของสัปดาห์นี้เป็นช่วงสัปดาห์ที่2ผมขอนับเป็นสัปดาห์ที่2อยู่นะครับเดี๋ยวพอเข้าหลุดกลางเดือนไปก็เป็นสัปดาห์ที่3ไปแล้วให้ตามพฤติกรรมเหล่านี้อยู่ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังอยู่ในช่วง session ของครึ่งเดือนแรกเดี๋ยวพอหลุดครึ่งเดือนนี้ไปครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าให้โอกาสการปรับตัวลงสวัสดีคุณรุ่งเรืองด้วยนะครับเข้ามาทักทายกันด้วยสวัสดีครับสวัสดีคุณเบสด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์ครับยินดีสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ นั่นคือภาพที่มองไว้ และในสัปดาห์นี้เนี่ยเอาจริงๆนะสัปดาห์นี้ถ้าเรามองตามสัญญาณแท่งเทียนเลยนะครับ มีโอกาสทิ้งตัวเลยนะมีโอกาสทิ้งตัวได้ แต่อย่างที่ผมบอกแล้ว มัน ถ้ามันมาไว ไหลลึกได้นะ มองภาพนี้เอาไว้เนาะ แต่ การที่จะหลุดจะพลิกกลับลงมามีแนวรับอยู่ตอนนี้ทดสอบแนวรับสำคัญอยู่ด้วยนะครับบริเวณ1690 1680ที่ เคยเป็นรับเดิมเคยเป็นต้านเดิมด้วยตอนขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าจะหลุดก็จะต้องผ่าน แนวรับแถวนี้ลงไปก่อน นะครับ แต่ผมยังมองว่าเอ๊ะมันน่าจะยังมีลีลาอยู่บ้างยังไงเดือนนี้ธีมของเดือนนี้เราให้ sideway ธีมของเดือนนี้เราให้ sideway เพราะนั้นราคาอาจจะไม่ได้แบบปุบปับวิ่งสักเท่าไหร่อาจจะมีการพักบ้าง และอีกนัยยะสำคัญหนึ่งเนี่ยอย่างที่เราคุยกันก็คือการที่ ภาพเดือนเนี่ยทิ้งห่างกันเอาไว้ เนาะ เพราะนั้นเดี๋ยวจะต้องตามอีกหลายๆพฤติกรรมนะครับที่เราติดตามกันอยู่ นะเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ ผมให้น้ำหนักรวมๆกันเอาไว้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้คือการ sideway ถึง down สองภาพถ้าเห็นราคาเหวี่ยงยกขึ้นสมมติเห็นราคาเหวี่ยงยกขึ้น ให้วางแผนในฝั่ง short มากกว่า นะครับซึ่งโดยพฤติกรรมรวม นะครับทั้ง week และเดือนเราให้เป็นการอะไรครับ sideway down อยู่ ขออภัย week กับเดือน week กับเดือนเราให้เป็น down นะครับแต่ day เราให้เป็น sideway down เพราะฉะนั้นกรอบของการ sideway down อย่างที่ เราคุยนะครับ คือระยะเนี่ย100ถึง120เหรียญทองคำในการแกว่งในกรอบนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวได้เจอการแกว่งแบบ อาจจะเป็นปีก็ได้นะกรอบเนี้ย นะครับอาจจะกินเวลาเป็นปีก็ได้ทำไมถึงเป็นปีผมไปอ้างจากพฤติกรรมตัวนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูจะได้เข้าใจ ตรงกัน นี่ครับนี่ครับนี่คือสิ่งที่ ผมเองกำลังมองอยู่ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นและชุดนี้จะเป็นชุดทิ้ง และเป็น sideway และจะมากินเวลาการ sideway อยู่ในกรอบนี้เพราะฉะนั้นเอามองแค่ชุด sideway ชุดนี้มันกินเวลามาเท่าไหร่ 2-3 ปีนะครับไอชุดหลังจากที่ทิ้งและ sideway อาจจะกินเวลาประมาณนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ถ้าเรามองกับภาพ sideway ชุดนี้เราให้กรอบกันเนี่ย คือตอนนี้ผมยังไม่เจอกรอบบนนะ ต้องบอกว่ายังไม่เจอกรอบบนมันอาจจะ ใช้กรอบบนแบบนี้เลยก็ได้ไหมได้ แต่ตอนนี้ผมมองเอาไว้ก็คือจุดนี้นะครับ ดูเส้นนี้นะครับนี่กรอบนี้และกรอบนี้ นี่ยังเป็นการประมาณการคร่าวๆยังไม่ถูกบรรจุเป็นเทรนด์แบบ 100% อันนี้ผมวางไอ้เส้นขาวๆเนี่ยเป็นฉบับล่างไว้ก่อนล่างเทรนด์ไว้ก่อนอาจจะมีโอกาสเล่นเพราะฉะนั้นถ้าเรามองชุดนี้เป็น sideway down กรอบมีโอกาสจะสวิงประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไอ้จุดที่อยู่ด้านบนมันอาจจะยังไม่สุดก็ได้ อาจจะมีการสะบัดขึ้นมาทดสอบ อีกครั้งหนึ่ง จากชุดนี้ย่อและทดสอบอีกหนึ่งครั้ง เพื่อจบ กรอบเทรนด์และก็ทิ้งลงมาต่อและจะค่อยๆปรับตัวเองเป็น sideway down ทำไมผมถึงให้ระวังในสัปดาห์นี้ให้ระวังการยกขึ้นมา อีกครั้งตอนนี้ราคาอาจจะเป็นการรอเทรนด์นี้ก็ได้ ขึ้นเพื่อทดสอบเทรนด์เพื่อจบเงื่อนไขกรอบของเทรนด์1740 ถึง 1750 นะเป็นกรอบเทรนด์ ตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่ให้ระวังอยู่นะครับแต่ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าอย่างที่ผมบอก ผมให้เปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดเนี่ยน้อย กว่าที่จะไม่หลุด นั่นหมายถึงผมให้น้ำหนักว่าจะเล่นตามกรอบเนี่ย ก็คือยกขึ้นแล้วทดสอบแล้วทิ้งเพราะฉะนั้นจังหวะถ้ายกขึ้นมาเห็นพฤติกรรมกับตัวใดๆก็ตาม เป็นจุดที่น่าสะสมฝั่ง short มากกว่าอยู่นะครับแต่การเก็บของรอบนี้การ short รอบนี้อาจจะมองเล่นในกรอบในลักษณะนี้ครับ ต้องปรับตัวเองเป็นเล่นกลยุทธ์ sideway ใครตามช่องมานานๆแล้วนะครับ กลยุทธ์ sideway คือไงครับ กลยุทธ์ sideway ก็คือ เล่นในกรอบนั่นแหละ แต่อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องขายกันแบบสุดกรอบก็ได้ถูกไหม สมมุติเรา short โซนบนนะครับขายที่ไหนขายสัก 70% ของกรอบราคาก็ได้ นั่นหมายถึงว่ากรอบเนี้ยระยะอยู่ประมาณ100เหรียญทองคำใช่ไหม เราอาจจะขายกันสัก70 ถึง 80 เหรียญทองคำก็ได้สำหรับระยะ TP ด้านล่างซึ่งอย่างที่ผมบอกนะที่เราคุยกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในธีม sideway down ชุดนี้เนี่ยเรามองพฤติกรรมในลักษณะเช่น ไม่ใช่เช่นเรามอง พฤติกรรมก็คือยก100นะครับ แต่วิ่งทางวิ่ง120จังหวะยก100และจังหวะทุบ120นั่นคือสิ่งที่มองไว้นะเพราะฉะนั้นให้ระวังการทุบขาย แต่มองระยะเอาไว้เนี่ยระยะฝั่งลงประมาณ120เหรียญ นะแต่รอบขึ้นรอบนี้ยังไม่จบนะอย่างที่ผมบอกรอบนี้ยังไม่จบเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมก่อน ก็ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เราให้ภาพ sideway ถูกไหมที่เราคุยกันในช่วงสุดสัปดาห์ sideway ถึงลงทีนี้ไอ้ช่วงที่ sideway เนี่ย นั่นหมายความว่าผมมองจันทร์ถึงพุธเอาไว้ว่าให้ระวังการยกตัวกลับมา แบบนี้และเดี๋ยวไปลุ้นลงในช่วง พฤหัสและศุกร์ถ้าจะปิดเป็นดาวปิดแดง ก็เดี๋ยวลุ้นพฤหัสศุกร์แล้วครับค่อยทิ้งกลับลงมา คือภาพนี้อย่างที่ผมบอกอะช่วงเนี้ยตลาดจะผันผวน เป็นเรื่องปกติของไซของช่วงสภาวะ sideway นะครับ ซึ่งผมว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา น่าจะให้เห็นกันแล้วว่าการ sideway ของมันเป็นยังไง การวิ่งในลักษณะของช่วง sideway มันนึกอยากจะขึ้นเนี่ยนะช่วงจันทร์อังคารเนี่ย นึกอยากจะขึ้นก็ขึ้นอย่างนั้น อยู่ดีๆปรับตัวจากเท่าไหร่ครับ 1,800 1,000 16 1660แล้วเอาตัวเลขกลมๆมันจะอยู่1655นะครับปรับตัวขึ้นมาประมาณ70เหรียญ นึกอยากจะขึ้นนึกอยากจะวิ่ง อยู่ดีๆก็ลากขึ้นมาซะ70เหรียญ ถูกไหม แล้วปลายสัปดาห์พุธพฤหัสศุกร์นะครับเทขายมาร่วมๆประมาณสัก30ถึง40เหรียญนั่นคือช่วงพฤติกรรมไซด์เวย์เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ๆจันทร์อังคารพุธอยากจะลากขึ้นสัก 3-40 เหรียญไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเราอยู่ในสภาวะของไซด์เวย์ มันต้องแยกพฤติกรรมไม่ออกแล้วทีนี้สมมุติจันทร์อังคารพุธลากขึ้นนึกอยากจะลากขึ้น 30-40 เหรียญ แล้วเทปลายสัปดาห์สัก 50-60 เหรียญได้ไหม ได้นั่นคือสิ่งที่มองเอาไว้นะครับ นะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าวันศุกร์ อาจจะกดดันสักหน่อยหนึ่งเพราะแท่งวันศุกร์เนี่ยถ้าเอาตามแท่งวันศุกร์มีโอกาสลงต่อ ถ้าเอาตามแท่งเทียนนะแต่อย่างนี้ผมบอกว่าสภาวะช่วงนี้มันไซด์เวย์ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะปิดบวกเข้ามาเล็กน้อยก็ได้ถ้าเรามาอิงตามแนวรับถูกไหมเพราะตอนนี้แนวรับ1690ถึง1680ยังอยู่ครับ ยังไม่หลุดเนาะเพราะฉะนั้นเอาตามแนวรับให้ระวังพฤติกรรมก่อนยังไงถ้ายังไม่หลุดแนวรับนี้ ให้ระวังการ rebound ยกขึ้นทดสอบ 1740 ถึง 1750 อยู่ครับ ขึ้นมาทดสอบแล้วเห็นพฤติกรรมกลับตัว เราเป็นจังหวะที่น่าขายกลับมาน่า short กลับมาว่างั้นแหละ นะครับ มาดูในส่วนของ 4 ชั่วโมงกันบ้างครับ แนวรับสำคัญนะแนวต้านที่มองไว้ เพราะนั้นพฤติกรรม คือถ้าใครเล่นสั้นหน่อย สมมติขา buy เล่นสั้นมามอง 4 ชั่วโมง มอง 1 ชั่วโมง หาพฤติกรรมกลับตัวตรงนี้ให้เจอครับ เจอแล้วยังไงต่อ อาจจะสักแถวแถวสัก 1,705 กลับเข้ามาซื้อแล้วไปขายสักเท่าไหร่ 1730 1735 ก็ได้ เฮ้ยไหนว่าต้าน 1740 ล่ะ ถึง 1750 ก็อย่างที่ผมบอกไงกลยุทธ์ sideway คุณไม่จำเป็นต้องเล่นไปสุดกรอบราคา เอาสัก 70% ถึง 80% ของกรอบก็พอกลยุทธ์การเล่น sideway ถูกไหมเพราะฉะนั้นเอาเท่านี้นะ โซนเก็บของข้างบนเป็นฝั่ง short ครับ โซนล่างเป็นโซน buy เก็บของ แต่ฝั่ง buy ผมเน้นย้ำจุดตัดขาดทุนต้องมีนะครับ เพราะ ธีมหลักเป็น ถ้าเป็น week เป็นเดือน เป็น downtrend นะครับ day เป็นอะไรครับ sideway down นะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยติด down ทั้งสิ้น ถ้าพลาด แล้ว ไม่ SL สำหรับฝั่ง buy คุณอาจจะดอยก็ได้นะครับ แล้วผมบอกดอยนานนะ ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดดอยนานนะครับ เพราะ ฟอร์มของการพักฐานชุดเดิมของปี 2013 กินเวลา 6 ปีนะครับ ก่อนที่ราคาจะกลับขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้นฝั่ง buy ผมไม่ได้บอกว่าห้าม buy ห้ามเล่นสำหรับคนที่เล่นสั้น อยากจะเล่นเล่นได้ แต่มันมีความเสี่ยงตรงนี้ต้องยอมรับให้ได้ และต้องกล้าตัดขาดทุนครับ ฝั่ง short ยังได้เปรียบกว่าในระยะยาว แต่ต้องบอกมันก็มีจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ถ้าหลุด 1750 นะครับ แล้วคุณมา short แล้วคุณ ไม่ cut ก็อาจโดนลากได้เช่นกัน แต่เปอร์เซ็นต์การที่จะหลุด 1750 ขึ้นเนี่ย ผมให้เปอร์เซ็นต์น้อยกว่า ที่จะ ลง อาจจะทดสอบ 1750 แล้วกลับตัวลงมา ผมให้เปอร์เซ็นต์นั้นมากกว่า เพราะเทรนด์เป็นขาลง week เดือน day sideway down ครับ นั่นคือนัยยะ นะเพราะฉะนั้น โอเค ฝั่ง short เล่นได้ แต่ไม่ถ้าเกิด 1750เนี่ยก็ควร cut ถ้าหลุดนะ แล้วค่อยไปคิดกันใหม่ เพราะถ้าหลุดมาได้เนี่ย เรายังมอง นู่นเลยครับ 1900 และ 2,000 นะ ตอนนี้เราได้เห็นพฤติกรรมการติดการ sideway แถวนี้อยู่ นะครับลุ้นการยกกลับมาในระยะสั้นนะครับในระยะสั้นนะเน้นนะ ขา buy ถ้าเล่นมี SL ด้วย นะครับจริงๆทั้ง buy ทั้ง sell แล้วก็ควรมี SL ทั้งคู่ก่อนเทรดควรวางแผนให้ดีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ผมมองว่าอ่ะอันนี้คือกรอบสัปดาห์เนี่ยเส้นสัปดาห์เนี่ยเห็นไหมสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์ผมมองว่าอาจจะยกได้นะแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นเทกันช่วงปลายสัปดาห์ทีนี้การเทกลับลงมาเนี่ยอาจจะจบแค่นี้หรือจะหลุดอันนี้เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึง นะเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งสัปดาห์แรกมีโอกาสยกขึ้นมาได้ นะแต่สมมุติยกช้า แนวรับก็ยังไม่หลุดอาจจะติดลีลาแบบนี้แล้วไปยกจบแบบนี้ก็ต้องไปลุ้นกันสัปดาห์หน้าต่อให้เทเดี๋ยวต้องตามพฤติกรรมชุดนี้นะครับ มาดูในภาพของ1ชั่วโมงกันบ้างนะครับ1ชั่วโมง ได้เห็นการหลุดเทรนหลุดแนวรับมาบ้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดที่จะกลับขึ้นมาก็ต้องให้ราคายกกลับมาเข้าเทรน อีกครั้งหนึ่งก่อนนะอย่างที่บอกว่า ภาพนี้ผมมองว่าอาจจะเป็น false breakout ด้วยซ้ำแล้วก็ยกกลับแล้วไปเล่น high ก่อน ในภาพของ ชั่วโมงนะแต่ถ้าเกิดราคายังไม่ยกกลับก็อย่าเพิ่งรีบแล้วกัน มันอาจจะ หลุดลงมาแบบนี้เลยก็ได้ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะเพราะฉะนั้นในภาพสั้นๆของชั่วโมงนะครับจุดที่ ต้องบอกว่าถ้าจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการกลับมาก็คือ1700ขึ้นมาแล้วถึง1705เนี่ยเป็นต้านเล็กๆให้เห็นพฤติกรรมจุดนี้ให้เห็นการเบรกกลับมาก่อนแล้วค่อยหาจังหวะ follow เล่นสั้นๆไปเก็บเป้า1735 1740กันอีกครั้ง แล้วก็ค่อยมองภาพลงนะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่องค์อาจด้วยนะครับสวัสดีคุณนายชาติด้วยนะครับเอาภาพนี้ก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เองผมยังให้ธีมนะครับสำหรับวันนี้นะ สำหรับวันนี้ผมให้แนวรับเนี่ย1690ถึง16เอาสัก85นะครับคิดว่าอาจจะ sideway ทำนี้ได้ สำหรับวันนี้นะครับ เพราะนั้นผมให้น้ำหนักหนึ่งคือวันนี้เป็น sideway ถึง up ครับหรือคือปิดบวกนั่นแหละ ให้น้ำหนัก อันนี้สำหรับวันนี้ เอาแค่วันนี้นะครับแต่ถ้าหลุดลงล่างก็เดี๋ยวต้องปรับแผนกันใหม่ เพราะอาจจะมีผลต่อภาพ week และภาพเดือนด้วยจังหวะ cycle ตลาดรอดูการยกกลับมาให้ดี นะครับ ก็ ให้ภาพนี้ไว้ก่อนสำหรับวันนี้ครับแต่ให้ คือตอนนี้ผมยังกลัวว่า sideway ก่อนมันอาจจะยังไม่ up เลยเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะแรงกดดันของวันศุกร์ อย่าลืมว่าวันศุกร์เนี่ยปิดแดงมาเต็มแท่ง ถูกไหมแต่อีกนัยยะหนึ่งตรงนี้ก็แนวรับ ทั้งนั้นเลยรับใหญ่ด้วยเนาะเพราะนั้นผมให้ sideway ถึง up หรือปิดบวก นะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นมุมมอง ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามรอดูแนวโน้มกันต่อไปแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นจะได้มาอัปเดตดูกันว่ามีสัญญาณเตือนใดๆหรือไม่นะครับหรือถ้าเกิดมีอะไรเข้ามาในช่วงระหว่างวันนะครับเดี๋ยวจะอัปเดต TikTok ด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นการเตรียมพร้อมการกลับมาเทรดนะครับก็ ต้องตามดูพฤติกรรมครับคิดว่าอาจจะยังไม่นานหลักนะครับสำหรับใครที่เป็น member อยู่ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ผมก็พักเทรดไปช่วงสัปดาห์2สัปดาห์เหมือนกันรอพฤติกรรมนะเพราะนั้นใครที่เป็น member อยู่ต้องบอกว่าเตรียมตัวเตรียมกระสุนกันให้ดีครับต้องบอกว่าเวลามันงวดเข้ามาทุกทีละ timing จังหวะมันใกล้เข้ามาทุกทีละนะครับเตรียมกระสุนกันให้พร้อมนะก็ใครที่สนใจเป็น member นะครับก็สามารถทัก LINE แอดนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับก็ต้องบอกว่าเอาเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการเทรดแล้วกันนะครับไม่จำเป็นต้องมาตามในลักษณะแบบสัญญาณเข้าตรงนี้ผมไม่ได้ทำสัญญาณนะครับแต่เอาเป็นแนวทางแล้วกันเวลาเทรดไปด้วยกันนะก็จะได้วางแผนเล่นวางแผนเทรดไป เป็นแนวทางกันไปนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอด LINE แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะแล้วก็อย่างที่บอกครับก็จะมีแนวทางในการเทรดก็ต้องบอกว่าผมเองก็เป็น เทรดเดอร์เป็นคนเทรดคนนึงแหละนะครับอย่าเป็นถึงแบบ ตั้งชื่อซะ โกหรูว่าเป็นเทรดเดอร์อะไรขนาดนั้นเลยนะครับก็เป็นคนเทรดคนนึงแหละ ลงทุน คนนึงแหละนะครับก็เป็นแนวทางกันไปนะครับรวมถึงสิทธิ์อื่นๆมากมายนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ทาง LINE แอดของเรากันได้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับก็สามารถเข้ากลุ่ม กันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า เทรนด์ที่เราใช้วิเคราะห์กันตอนนี้อัปเดตให้แล้วนะครับก็ติดต่อ แอดมินดาวน์โหลดไปใช้กันได้เลยสำหรับ template นะครับก็ใช้ฟรีส่วนใครที่มีประสบการณ์แล้วมองเทรนด์แล้วเข้าใจว่าจะต้องตียังไงอันนั้นก็คงจะไม่ยากเนาะแต่ส่วนสำหรับมือใหม่ผมตีเทรนด์ยังไงจุดวางตรงไหนอะไรเงี้ยผมก็ทำเป็น template ไว้ให้ครับสามารถยกเทรนด์ไปใส่ในกราฟของตัวเองแล้ว ก็มีกราฟเหมือนที่เราวิเคราะห์กันเนี่ย ได้เลยนะครับก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ของเราทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับเช้านี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่รอบค่ำเวลา 1 ทุ่ม ขอบคุณครับ